เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ได้เลือกซื้อเลือกชมกันอีกแล้วนะครับคันนี้ เป็น Proton Savvy นะครับรถปี 2008 เลยราคา 59,000 บาทครับ รถสภาพดีปียังใหม่คันเล็กกระทัดรัดครับเข้าซอกเข้าซอย ขี่ไปจ่ายตลาดไปซื้อกับข้าวกันได้สบายๆเลยนะครับคันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับรถมือเดียวไม่เคยชนครับ มีจอ Android เจ้าของถอดเก็บไว้แล้วนะครับเครื่องเล่นเสียงนะครับ แต่ตัวรถก็ยังสภาพดีครับอุปกรณ์ทุกอย่างก็ยังใหม่ครับรถปียังใหม่อุปกรณ์ก็ยังใหม่ใช้กันได้อีกยาวๆท่านใดสนใจไปดูทดลองขับกันได้ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมีรถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อประจำ และไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย คันนี้เปิดราคามาที่ 59,000 บาทนะครับ ติดแก๊ส LPG อีกต่างหากครับวิ่งแค่กิโลละบาทนิดๆเท่านั้นเอง ประหยัดน้ำมันครับไม่ต้องกลัวเปลืองเหมือนขี่มอไซค์เลยนะครับ พิกัดรถอยู่นนทบุรีบางบัวทอง รถสภาพยังโอเคครับมือเดียวไม่เคยชนปี 2008 ตัวท็อปตะเข็บซอกหลืบเดิมๆครับ ไม่มีชนห้องเครื่องเดิมๆคันหน้าเรียบๆภายในยังโอเคครับคันนี้ ครับเบาะเบอะก็สภาพดี หน้าต่างไฟฟ้า โดยรวมมันก็สมบูรณ์พร้อมใช้เลย ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยและพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ